เหลือตัวเดียวนะครับคือมันขาดไปครับไปแล้วก็จะก็จะก็เจ้า ตัด นะครับตัดเอาไป เหลือแต่บักตัวร้ายตัวเดียวนะครับ ไอ้ตัวร้าย สอดเศร้าลมดีครับลมดีตลอดขึ้นเลยครับลมแห้งนะครับ ลมแรงมากนะครับ สนุกก็ยังดังอยู่นะครับสนุกดังยังดังดีอยู่ ครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับแล้วก็ ลงทางเฟซน้ำนะครับ นี่คือหางวาว นะครับที่คือจุดเกิดเกิดเหตุนะครับมันโล่งมองนี่นะครับ วาวลงอยู่นี่แล้วก็ถูกตัดถูกดึง นะครับนี่ ร่องรอยการดึงนะครับ ดึงเพื่อเสียวาวลงมานะครับนี่ นะครับพอลงเฟซไว้ไปมือขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ผลครับพี่น้องครับ ได้ผล นะครับน่าจะมีคนหูจักนะครับ น่าจะมีคนเห็นนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เอาว่าทิ้งไว้อย่าไม่โยมมองข้างทางเนี่ย เอาว่าเอาตัวนี้นะครับมาทิ้งไว้ข้างทาง ดีใจอยู่ครับดีใจอยู่ที่ที่มันบ่หาย ที่เขาจะเอาขึ้นมานะครับ หางม้วนวันไว้ เมื่อเบื้องหลักฐานนะครับนี่ หางม้วนไว้แล้วก็นี่ครับ ห้อยจุดนะครับห้อยจุดห้อยดึง นะครับจุด จุดแต่ดึงออกนะครับเป็นว่าดึงห้อยดึง จุดออก นี่ก็ห้อยดึงดึงนะครับ นะครับจุด นะครับห้อยจุดห้อยตัด แล้วก็หางกับม้วนไว้ม้วนไว้ใช้กันทั้งที่ละหาง ดีใจอยู่ครับดีใจอยู่ได้วาวขึ้นนะครับ เพิ่นก็คงอยู่ว่าผมหักวาวตัวนี้นะเพราะว่าพี่น้องหลายคนที่มา เอ่อ มาแก้ไขซอยผมนะครับ แก้ไขจนวาวขึ้นทั้งฟ้าได้ ก็ถือว่าดีใจครับดีใจ ดีใจที่มันได้ขึ้นมานะครับ ก็เจาะว่าม่วนไว้เลยครับ เมื่อคืนผมก็แล่นผ่านเส้นนี้ก็บ่เห็นนะครับแล่นผ่านมานี่ แต่มันดูลักษณะจังซี่มันก็ต้องเห็นครับเพราะว่า ผมแล่นถนนตัวนี้บักยาวเลยนะครับแล่นบักยาวบักยาวเลย เขาเจ้าเอามาม้วนไว้ก็ยังดีครับยังดีที่ที่มันยังอยู่ นะครับยังดีที่ที่เขาเจ้าบ่เอาไป เขาเจ้ายังเห็นใจอยู่นะครับ ก็ยังใครอยู่ ขอบคุณกันแล้วกันเด้อนะครับพี่น้องที่ เห็นใจนะครับเพราะว่าเป็นวาล์วที่ หลายท่านได้มาแก้ไขซอยผมนะครับแก้ไขซอยกันจนว่ามันขึ้นจนว่ามันสามารถที่ติดลมติดหยังได้ ก็ดีใจครับขอบคุณหลายๆครับที่ ที่เอามาวางไว้นะครับ ผมลงทั้งเฟซทั้ง YouTube นะครับมาขึ้นแล้วก็แชทหา ลูกหลานอยู่ในบ้านนะครับ ว่า มีผู้ใดเห็นผู้ใดผ่านมาเพราะว่าถนนเส้นนี้มันก็แล่นมาจากกี่หม่องกี่คนนะครับแล่นมา ถนนเส้นนี้ล่มเบิดแล้วนะครับ บักตัวไล่ นะครับบักตัวไล่สิลงแล้วจะมีลมอีกบ่ นะครับเบิ่งการลงของบักตัวไล่นะครับ การลงของบักตัวไล่นะครับนี่ วิธีการมันลงนะครับลงล่มเบิดแต่ลงแบบนี้นะครับ ลงแล้วลงแล้ว ลงสวยงามครับ ลงสวยงาม ลงแล้ว นะครับนี่คือวิธีการลงของบักตัวไล่นะครับลง ปั๊บเรียบร้อยนะครับมาเก็บบักตัวไล่นะครับลงเมื่อกี้นี่ครับสวยงาม อ่าสำหรับวาล์วที่มัน ขาดไปเมื่อขึ้นครับย่ำเสาเขาจะเอามาตรงเรียบร้อย ผมโพสไปเพราะว่าผมเสียดายนะครับผมเสียดายเพราะว่า หลายคนที่มาแก้ไขซอยผมนี่โอ้มีแต่ คนที่มีความรู้ทั้งนั้นนี่ครับมาแก้ไขวาล์วตัวนี้ผมไอ้ที่มันหายไปเมื่อคืนเนี่ย นะครับตัวลายลงแล้วเรียบร้อย นะครับล่มบนอาจจะบดแล้วนะครับ เบิดเรียบร้อยนะครับข้าง เพียงกับหลังจากที่ ที่หาวาล์วจนเจอนะครับดีใจนะครับดีใจ อ่าเพิ่นที่เอาไปมันก็อาจจะบ่มีเจตนาหรือจังไดก็บ่ฮู้นะครับแต่ว่า อ่ายามเช้านี่มาวางอยู่ข้าง ข้างถนน คือเมื่อคืนผมเรียนไปถนนเส้นนี้ไป ยาวพอสมควรนะครับ นี่ครับ เพราะว่าเบาตัวนี้มันปีกอยู่ประมาณสองเมตรนะครับปีกสองเมตรนี่ก็ก็ถือว่าเป็น เป็นปีกที่ใหญ่พอสมควรนะครับมันก็กินล่มหลายมันก็ที่เพียให้เสือกขาดนะครับเสือกเบอร์สามนี่ขาด อ่าบางคนก็ว่ามันเบิดย่ามแล้วนะครับที่จริงมันก็มันก็พอมีลมอยู่นะครับพอมีลมแต่ละคนเรียนเบา คนที่มักวาวนะครับ ก็สามารถเรียนได้อยู่ แต่ว่าก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเพิ่นที่เอามาส่งไว้นะครับเพิ่นเอามาวางไว้ข้างถนน อ่าก็บ่เสียหายปานใดนะครับ ก็มีหางถูก ตัดถูก ไฟแฉกล่นให้มันขาด ก็ เว้าเรื่องดีไปเนาะว่ามันอาจจะขวางถนนเพิ่นอาจจะตัดออกจังซี่แหมประมาณนี้นะครับแต่ว่า ตัดออกแล้วเพิ่นอาจจะเอาไปนำ นะยามเช้าเพิ่นก็เลยมาทิ้งไว้จังซี่แหมครับ ขอบคุณกำลังใจในทุกหม่องทุกบ่อนนะครับส่วนสิเฮ็ดได้เด้พี่น้องนะครับว่าตัวนี้นะครับ และพี่น้องที่มาแก้ไขซอยผมนี่เพราะว่ามันเป็น เกือบสี่สิบคนหมดแล้วครับมาแก้ไขว่าวตัวนี้นะครับ ซึ่งมันกับเป็นความรู้สึกล้วนๆเด้พี่น้องนะครับหลายคนหลายคนก็ว่าเบิดยามแล้วอาจารย์ตอง คือหม่องที่ผมแล่นนี่มันเป็น ออกจากหมู่บ้านมาประมาณเกือบสองโลนะครับ สองโล โลกว่าไป โลกว่าออกจากหมู่บ้านมานี่ นะครับ บ่ถึงสองโลกันยังหน่อยนะครับ ออกจากหมู่บ้านมาซึ่งซึ่งมันก็บ่รบกวนผู้ใดนะครับ มันก็เป็นตรงหน้าตรงกว้างด้านหลังนี่ครับตรงกว้าง อ่า แต่ว่าก็อยู่บ่ไกลนะครับบ่ได้บ่ได้ไปรบกวนผู้ใดนะครับแต่ว่าก็ ถึงว่าผมบ่เรียนอาจารย์ไม้เราก็เรียนนะครับเพราะว่าอาจารย์ไม้เราเรียนตั้งแต่เขาเขียวพุ่นล่ะ นะครับขอบคุณคอมเมนต์สุหม่องสุวรรณนะครับเมื่อคืนผมลงผมก็ นอนบ่หลับผม คือมันเป็นว่าวที่เฮาที่ ได้เฮ็ดได้เฮ็ดมากับมือล่ะแก้ไขจนว่ามันได้ผมละเหลียตนดอกของผมเล่นหาเมื่อคืนเพราะว่า ว่าวตัวนี้มันเป็นว่าวที่หลายคนนะครับหลายคนมาซอย คอมเมนต์ ผมเฮ็ดที่แรก มันก็บ่ขึ้นเนาะขึ้นไปแล้วมันก็ปีนลงแล้วก็มันก็ หัวสักลงสิแหม นะครับมันก็มันก็บ่ขึ้น พี่น้องมาคอมเมนต์ซอยกันมันก็เลยเฮ็ดให้ว่าวตัวนี้สามารถที่ขึ้นอยู่เทิงฟ้าและขึ้นดีอีกต่างหาก ขึ้นไวนะครับบ่แพ้บักตัวลายเลยตัวนี้นะครับ ก็ ขึ้นไวแล้วก็ขึ้นดีนิ่ง ก็ด้วยความเสียดายนะครับด้วยความเสียดายก็เลยนำหาแล้วก็อ๋อทั้ง Facebook ผมก็ทั้งโพสต์ทั้งเฟซทั้งหยังพร้อม เพราะว่าคนพี่น้องที่อยู่ในบ้านนี่ก็เป็นเพื่อนเฟซผม ว่ามันเต็มหมู่บ้านไว้ล่ะ ในหมู่บ้านนี่ครับ แต่ก็ดีใจที่ได้ขึ้นมานะครับ ดีใจที่ได้เบาขึ้นมา มื้อเช้าก็เอาบักตัวลายตัวลายไปถ่ายบักตัวลายน้อยนึงนะครับเพราะให้มันลง ล่มเบิดนะครับเมื่อคืนล่มเบิดขึ้นนะครับล่มเบิดขึ้นแล้วก็ล่มตรงทิศนะครับลงตรงทิศ นะครับซัดแป๊บเดียวเกิดเลยอาดลาดเลยนะครับแต่กลางเว้นนี่ บ่หลายลมบ่มีลมหลางบ่มีนะครับ ลมบน กับบ่ทันมีนะครับพอ มาประมาณจักทุ่มนึงเนี่ยเอาละนะครับลมเต็มๆเลย นะครับลมอยู่เบิดคืนเมื่อคืนนะครับลมหยุดสอดแจ้ง แต่ก็ดีใจแล้วนะครับพี่น้องนะครับได้ขึ้นมาแล้วนะครับ เพิ่นที่เอาไปเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นก็เหลือตนผมอยู่ดอกคิดว่า ส่วนสิเฮ็ดวาล์วได้ตัวนึงนะครับ ส่วนที่ติดวาล์วตัวที่แก้ไขตัวที่สามารถที่เฮ็ด ให้มันขึ้นเทิงฟ้าได้ ก็ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ดีนะครับ พี่น้องเพิ่นเล่นเพิ่นผ่านทางมาเพิ่นก็ดี ที่จริงผมเบิ่งแล้วน่าบ่น่าจะตกกลางทางนะครับผมเบิ่งแล้วนะครับ เพราะว่าวาวตัวนี้มันหางยาว หางยาวว่ามันที่ สามสิบเมตรนะครับหางยาว หางหมูที่เป็นพลาสติกนี่ติดอยู่ทั้งต้นไม้ฝั่งหนึ่งอีก หางแดงนี่มันก็บ่บ่หน่อยเด้พี่น้องนะครับหางแดงนี่ก็ยาวครับยาวแห้ง ไล่ไปแล้วกับประมาณสามสิบเมตรนะครับ ยาวครับยาวอีหลีหางแดงนี่ หลายคนก็บ่เข้าใจเด้ว่าโอ้ยอาจารย์ต้อง มันก็เป็นอยู่แม่นอยู่ครับความรู้สึกของของคนที่มักว่าวนะครับตัวสิเฮ็ดได้แต่ละอัน เฮ็ดแล้วถ้ามันขึ้นแล้วมีความภูมิใจเด้บัดนี้ คือที่จริงผมเป็นคนมัก โดย ปกติอยู่แล้ว เนี่ยเนี่ยติดตัดนะ ติดกันนี่ จูดนะครับจูด ผมก็ตัดออกเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณ ทุกท่านที่มาให้กำลังใจนำนะครับเป็นความสุข อีกแบบหนึ่งนะครับบางคนเพิ่นกับ ถ้าอยู่ใกล้หมู่บ้านมันก็บ่เป็นตาแลนคือว่าล่ะนะครับหลายคนว่าอยู่ใกล้หมู่บ้านล่ะเพิ่นว่าจังซั่นจังซี่มันก็บ่เป็นตาแลน แต่ของผมมันเป็นสถานที่ที่ออกจากหมู่บ้านนี่ประมาณ เกือบสองกิโลไหมพี่น้องนะครับ มันก็เลย มันก็เลย บ่ได้มีปัญหาอีหยังนะครับบ่มีปัญหาอีหยัง สนูก็บ่ดังฮอดในบ้านนะครับสนูผมก็จะดังอยู่ที่บริเวณ ด้านหลังทางวีด้านหลังก็เป็นป่าไปทางบุญนะเป็นปราสาทเก่าไปทางบุญ ก็ดีดังก็ดีให้พี่หลอกฟังอยู่ทางบุญ <laughs> โอ้ยดีใจดีใจนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสมองสุบอลนะครับขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณพี่น้องมาคอมเมนต์แล้วก็ อ่าเปลี่ยนกำลังใจนำนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นห่วง นะครับพี่น้องปองไปบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวมื้อแลงถ้ามีลมก็สิแล่นคือเก่าเลยล่ะครับแต่ว่าที่ใส่เสือกประมาณเบอร์สามเคิง นะครับเสือกเบอร์ เบอร์สามนี่บ่ได้แล้วนะครับสามเคิงนะครับ นะครับขอบคุณทุกท่านทุกบ่องทุกบอลนะครับขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่ให้กำลังใจ เห็นแล้วครับ <laughs> ครับ เพิ่นเพิ่นยังเป็นห่วงนะเพิ่นยังเป็นห่วงมาถามนะครับ พี่น้องยุทธงนะครับเป็นห่วงมาถามขอบคุณทุกท่านนะครับ อ่ามื้อแลงถ้า มีลมก็สิแล่นให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับ นะครับถ้ามีลมในช่วงนี้ ก็สิแล่น นะครับให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ หลังจากนี้ก็จะนำบั้งไฟเด้บัดนี้ <laughs> พาพี่น้องไปเบิ่งบั้งไฟ นะครับผมก็มักคือกันบั้งไฟแต่ว่าเป็นคนที่บ่ฮู้มีความรู้ดอกเกี่ยวกับบั้งไฟแต่ว่า มักเบิ่งตอนมันขึ้นมันลงนี่ล่ะ คือกันกับมักวาวนี่แหละครับนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับอ่าคลิปนี้จบไว้เท่านี้ซะก่อนครับสวัสดีครับ